อืมลุ้นกันทุกคน
<laughs>
โอ้
เพิ่งจะดักครั้งแรก
ว้า วแม่
มีเปล่า
แม่
โอ้ ดูตรงนี้อีกสี่ตัวครับ ได้หลายตัวแล้วนะนี่ น่ากินสุดๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม เมื่อกี้เนี่ยช่างอเดชลงไปที่บ่อ ไปดักปูมานะครับเราจะดักปู วันนี้เนี่ยจะคัดปูไข่ขึ้นขายครับช่วงนี้เนี่ยมันช่วงเดือนเข้าเดือนเก้าและปูจะเริ่มมีไข่แล้วครับผม เพราะฉะนั้นใครที่ทำบ่อเลี้ยงปูเนี่ยช่วงเดือนนี้เนี่ย เขา จะ ดักปูขึ้นแล้วก็คัดเป็นปูไข่ขายครับผมเดี๋ยวตามไปดักด้วยกันวันนี้ช่างอเดชไปกับตัวเล็กครับ
ตอนตอนนี้แม่ผมผมไปไปเซเว่นครับ
<laughs> อยากมีบทพูดนะก็เดี๋ยวเราจะลงเรือไปกู้รอบด้วยกันครับผมรอบ ในบ่อเราเองนี่แหละว่าวันนี้จะได้ปูสักเท่าไหร่มีปูไข่มากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไป ลุ้นด้วยกัน
อืมลุ้นกันทุกคน
<laughs>
โอ้
เพิ่งจะดักครั้งแรก
ว้า วแม่
มีเปล่า
แม่
โอ้ได้กี่ตัว
ตัวใหญ่ด้วย
สามตัวเนาะ
สามตัว
ดูครับหลังจากที่เราปล่อยลูกปูไปเนี่ยสักประมาณ น่าจะร่วมๆสองสามเดือนแล้วนะเราก็ดักพอดักได้ตัวอยู่ครับนี่ อ่า แม่ลูกเดียวก็สามตัวเลยใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวไปดูลูกต่อไป ดูลูกนี้นะครับ ได้สักกี่ตัว นี่โอ้โห มาอีกสี่ สี่ตัวครับแต่ว่าเอาได้ตัวเดียวเนาะตัวใหญ่นี่ แม่สามตัวนี่จะปล่อยไปครับ แผนกหัวเรือตีขัดตมาดกลมดิกแล้วนะ <laughs> อาจจะจับถึงหรือเปล่า เดี๋ยว อ้าวเริ่ม ไม่ได้ก็ลงมาดิลงมาข้างล่างข้างบนมันสูงไป นี่ ลงนี้ตัวใหญ่ๆนะ
เห็นขี้เลยไม่รู้
ขี้แดดเขาเรียกขี้แดด มาลุ้นด้วยกัน มีตัวใหญ่ๆไหม มีตัวเดียว <laughs> ลูกนี้อีกสามทุกคน สามตัวครับใหญ่ๆเลยนี่ นี่ <laughs> ถึงหรือยัง
ถึงแล้วครับ
อยู่ตรงไหนรอบ
อยู่ตรงนี้ครับ
เอาดูดิ
ลุ้นลุ้น
ลุ้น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 อ่ะ จับเลย
ซบหัวไปดู
ไหนๆก็หยุดเสาร์อาทิตย์ครับให้ได้มาเรียนรู้ไปด้วย อย่างน้อยก็ได้รู้วิธีการหากินครับ
ว้าว Oh my god
มีหรือเปล่า มีไหมโอ้โห
เว้
สี่ห้า
โอ้สไปเดอร์แมน
<laughs> สี่ห้าตัวเลยนี่
ดูดิสไปเดอร์แมน
<laughs> สี่ห้าตัวครับลูกนี้
สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน
ได้หลายตัวแล้วนะนี่ นี่ครับ อ่ะ เราต้องใส่ใบไม้ไว้เพื่อไม่ให้เขาหนีบกันครับผม เรื่องหากินนี่ คุโดเนี่ยชอบมากๆครับ กุ้งหอยปูปลาเนี่ยชอบทุกอย่าง
เริ่มแล้ว มีอะไรนี่มีอะไร
มีหรือเปล่า
โอ้ เห็นเขาเราเจอปลาเขาเราเห็นปลาดุกด้วย
เอา
อ่ะ
ได้ปูตัวเดียว
เราเห็นปลาดุกด้วย
ปลาเขาเรียกปลาขยงกง
ปลาขยงกง
เออปูตัวเล็กครับเดี๋ยวปล่อยคืนไป ถึงหรือยัง
น่าจะถึงแล้วครับ
<laughs> น้ำเขาลึกแค่เข่านะทุกคนที่เห็นเราพายพายเรือกันอยู่ครับน้ำไม่ลึกครับ เผื่อใครเป็นห่วงตัวเล็กว่าจะตกน้ำตกบ่อเนาะ ปกติเขามาเขาก็เดินเล่นอยู่กลางบ่อเนี่ยฮะ น้ำดักปูเลี้ยงปูแบบนี้เราจะไม่ใส่น้ำเยอะครับ ได้ลุ้นไหมลูกนี้เอาตัวใหญ่ๆนะ เอา อุ้ยหนักไหม โอ้
ถ้าหนักก็แสดงว่า
มีปูเหรอ
มีฉลาม
เฮ้ยฉลามที่ไหนอ่ะเฮ้ย ได้ไหม
ได้เขาเราเห็นกุ้งด้วยพ่อ
ตัว ตัวเล็กตัวเล็กเดี๋ยวปล่อยไป ดูตรงนี้อีกสี่ตัวครับ สี่ตัวสวยๆ เตรียมตัว มอบ
ว้าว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 
<laughs> นี่ ได้ลุ้นไหมลูกนี้ <laughs> ปล่อยทุ่นก่อนนี่ปล่อยทุ่นออกเรือ เออเอา แล้วก็สาวเชือก มีลุ้นหรือไม่มี ได้หรือเปล่า มีเปล่าอุ้ยหลายตัวหลายตัว นี่ <laughs> อาจจะถึงแล้วนะ เดี๋ยวจับไม่ทันนะ เอา เร็วถึงแล้ว <laughs> เอาเอื้อม มา
ขี้เดช
ลุ้น
ขี้เดชมันเกะกะมาก
อยู่ตรงไหน เดี๋ยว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  มันอยู่ใต้เรือ ปึ๊บ อ่ะลองสาวดู หลุดมาหรือยัง อู้ได้สองตัวลูกนี้
โรสเดลสไปเดอร์แมน
ก็มาดูปูทั้งหมดนะครับที่ดักได้จากบ่อเราเองวันนี้นี่ปูเนื้อคัดแบบแน่นๆนะดูท้องก็รู้ครับนี่ ปูเนื้อได้ราวๆสักสองโลนะครับไซส์อย่างนี้นี่ขายสักประมาณโลละ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ ปูเนื้อ แล้วก็ ตัวนี้เป็นปูไข่คัดแล้วได้ราวๆสักสามโลนะครับปูไข่ก็ไซส์ประมาณอย่างเงี้ย เนี่ย ก็ ปูไข่นี่ทางนี้ช่างเดชขายประมาณสัก สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ครับ แล้วแต่เล็กแต่ใหญ่เนาะ ครัวพื้นบ้านวันนี้นำเสนอเมนู ตำปูไข่ดองครับผมนี่มือตำคนนั้นยิ้มให้กล้องหน่อย
เย้
<laughs> คนด้วยยิ้มให้กล้องหน่อย ปูที่เราไปดักกันมาใช่ไหมเอาเอามาทำปูไข่ดองครับ
หนูกินแต่ไข่นะพ่อ
เออได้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  เครื่องน้ำพร้อมแล้วใช่ไหม
ถ้าพ่อมาขยับเก้าอี้หนูหกหกล้ม หกล้มคาตา
นี่ปูไข่เอามาดองน้ำปลาครับอ่ะนั่นใส่เลยปึ๊บเอาคลุก ดูทุกคนนี่อ่ะ แม่ น่ากินสุดๆครับปูไข่ดอง คลุกปูไข่ได้ที่แล้วก็ใส่มะละกอใช่ไหมมาช่วยกัน เร็ว มาเร็วเชิญเท เอา ลุกขึ้นหน่อยเออต้องช่วยกันใส่
เต็มกำ
เออ เอาเอาเยอะไหม เอาหมดเลยเหรอ เอาใส่นี่ เอาไหนๆก็ไหนๆละเอาหมดเลยเออเอา โคคลุกเลย เสร็จแล้วตักเสิร์ฟครับ นี่
ว้าว
แม่มันน่ากินไหมโค
เย้น่ากินนะ
อือหื อ โคนันชอบมากนะปูไข่ดองเนี่ย เอา ปึ๊บนี่เดี๋ยวจัดให้สวยๆหน่อย นี่ครับ นี่ อือหือ ไม่ดูไข่ดูไข่นี่ มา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 ลองชิมกันครับ อ่ะนี่นี่นี่พ่อเอาให้นี่
อันนี้เหรอ
เออขูดเอาเลย อือหือ แม่เมนูนี้ ตัวเล็กก็รีวิวไส้กรอกนะ ขูดไข่มันออกมาครับ นี่ ไว้ข้างๆก่อน ไข่ปูนะกับ ตำมะละกอใส่หน่อยใส่ด้วยกัน อืมดูทุกคนนี่ เป็นไงโคใช่ไหม อร่อยไหม เผ็ดหรือไง <laughs> ขึ้นสมองไข่ปูขึ้นสมองเหรอ อืม เปรี้ยว เปรี้ยวเผ็ด อืม เดี๋ยวพ่อตักให้ แป๊บนึง มันต้องขูดแบบนี้ ไข่ปูมันจะอยู่ในซอก ปูเราเองอ่ะเราเอามาดองเองนี่คือ ทั้งสดแล้วก็เราทำแบบสะอาดสะอาดครับ เอาจัดเลย อืมคุณโดอร่อยไหม <laughs> ขออีกสักคำครับอ่ะคนนั้นกินใส่กล้องหน่อย โชว์กล้องหน่อยไข่ปูเต็มช้อนเลยน่ะ เอามือมือจับชามเอาไว้ลูกเออ เอามองกล้องทีนี้ นี่ไข่ปูแดงๆจัดครับ เอาแล้วตัวเล็กใส่กรอกสองไม้แล้วครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเราขอจัดการตำปูไข่ดองนี่ก่อนนะครับคลิปนี้เนี่ยช่างเดชพาทุกคนไปดักปูในบ่อมาแล้วก็ได้ปูไข่มาปูเนื้อมา ได้กันไม่น้อยครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะใครชอบคลิปที่เราหาวัตถุดิบพื้นบ้านเอามาทำเมนูบ้านๆแบบนี้เนี่ย กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยแล้วเดี๋ยวไว้พบใหม่คลิปหน้าแล้วคนนะเนาะ คลิปนี้เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่โรงเรียนว่าไง ฝากถึงเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่โรงเรียนหรือเปล่า <laughs> โอเคมีอะไรจะพูดไหม ไส้กรอกเต็มปากเนาะงั้นคลิปนี้ลาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีพร้อมกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย